เหมือนรถป้ายแดงอ่ะง่ายเหมือนรถป้ายแดงเลย แล้วราคาก็ถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนแน่นอนนะครับนะตรงนี้ คิ้วกันสาดไม่มีใครดูจากคลิปผมนะครับแล้วออกรถกับผมเดี๋ยวผมแถมคิ้วกันสาดให้นะครับอย่างนะครับเพิ่มของแถมมาให้ท่านผู้ชมนะใครที่ออกรถกับผมนะนอกจากแถมคิ้วกันสาดให้แล้วเดี๋ยวผมแถมพรมปูพื้นให้อีกนะครับ1ชุดนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะไม่สะดวกมารับรถนะครับเรามีบริการจัดส่งรถถึงที่นะครับ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตBIGCARนะครับ 0804866598 วันนี้นะครับผมนำรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยมานำเสนอนะครับเป็นรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.4 V 2WD ปี 2019 นะครับคันนี้นะครับผมมาขายนะครับ 829,000 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าถูกสุดในตลาดนะครับเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรโดดเด่นบ้างและน่าใช้อย่างไรนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าครับด้านหน้าของเขาจะเป็นไฟใหญ่หน้านะครับโปรเจคเตอร์ bi-beam LED มาให้นะครับท่านผู้ชมนะกระจังหน้าของเขายังคงความเป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียม3ชั้นนะครับไฟตัดหมอกนะครับก็ยังเป็นไฟตัดหมอกหลอดไฟไฮโดรเจนอยู่ฝาครอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมนะครับใช่ไหมชุดแต่งมาให้รอบคันนะครับทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังมาให้รอบคันเราไปดูด้านข้างกันด้านข้างของรถคันนี้นะก็จะมาด้วยล้อแม็กขอบ18นะ265 60 R18 นะครับยางเป็นยางปี 2023 นะครับตัวนี้จะเป็นยางยี่ห้อ Monster AT3 นะครับถูกไหม ดอกนี้เหลือๆลึกๆใช้ได้อีกยาวนะช่วงล่างนะท่านผู้ชมนะผมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะว่าช่วงล่างนี่ดีนะครับก่อนที่ผมจะขึ้นหอยให้ท่านผู้ชมดูนะผมบอกเลยไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับด้านข้างเขาก็จะมีบันไดข้างมาให้ราวหลังคามีมาให้แบบนี้นะครับคิ้วกันสาดไม่มีนะครับคิ้วกันสาดไม่มีใครดูจากคลิปผมนะครับแล้วออกรถกับผมเดี๋ยวผมแถมคิ้วกันสาดให้นะครับฝาครอบกระจกมองข้างในสีเดียวกับตัวรถนะครับเนี่ยไฟเลี้ยวและกระจกมองข้างเป็น LED นะครับคิ้วรีดน้ำตัวนอกโครเมียมมาให้รอบคันครับมือเปิดโครเมียมนะครับทั้ง4ประตูนะครับท่านผู้ชมนะ ผมเปิดมาแล้วนะครับแผงประตูก็จะเป็น two-tone นะครับสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับมีคิ้วประตูมาให้นะครับดูสปอร์ตเลยครับแผงประตูนี่เป็นไงท่านผู้ชมนะกิ๊บนะไม่มีรอยขีดกดพนักเท้าแขนนี่แน่นๆเลยนะครับ โครงสร้างนี่ครับ โครงสร้างนี่รถเดิมแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมนะรถเดิมแน่นอน ฮะ รถที่ผมเอามาทำเนี่ย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมชนหน้าชนหลังชนข้าง แน่นอนนะครับนะผม ไม่เอาชื่อเสียงของตัวผมไป ทำให้เสียชื่อเสียงแล้วขายรถไม่ได้นะครับนะ นี่ครับ แผงประตูหลังนะสวยกิฟนะครับผมบอกเลยว่า รถปี 2019 เนี่ยฮะรถประมาณ 4-5 ปี 6 ปีแล้วผมบอกเลยว่าเหมือนรถป้ายแดงอ่ะง่ายเหมือนรถป้ายแดงเลย แล้วราคาก็ถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนแน่นอนนะครับนะตรงนี้ ล้อหลังนะครับอันนี้ปี 19 ก็จะเป็นระบบดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับดิสเบรก4ล้อสภาพล้อนี่สวยนะครับยางนี่ใช้ได้ยาวนะครับคัสซีสวยนะครับนี่เห็นไหมบอกเลยนะด้านท้ายนะครับสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกดวงที่3การปัดน้ำฝนนะครับคิ้วริ้นน้ำโครเมียมตัวนอกนะครับนี่คาดกระจกนะครับคิ้วคาดฝาท้ายนะครับโครเมียมไฟท้ายเป็น LED 2 ชิ้นนะครับติดฝาท้ายติดตัวถังนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปมีทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังมาให้นะครับ BM Sport นะครับตรงนี้ คันนี้นะครับนอกจากนี่ จะมีชุดแต่งมาแล้วก็จะมีนี่ กล้องมองหลังมาให้ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว V ฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับตรงนี้ ผมเปิดด้านท้ายมาแล้วนะครับผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับความเดิมของรถนะครับว่ารถคันนี้ท้ายเดิมแน่นอนหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับมีตรงตัวเลขในหัวน็อตนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนี่เดิมนะครับทุกจุดนะครับน็อตต่างๆของด้านท้ายนี่ก็เป็นน็อตเดิมนะไม่มีการเอากุญแจไปขันนะครับไปขยับแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ด้านท้ายนี่ครับก็จะมีพื้นที่นะครับใช้สอยประมาณนี้นะครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็น ช่องนะครับเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินนะพวกแม่แรงพวกขอล้อจะไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดู ด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็เหมือนกับด้านขวาเลยนะครับท่านผู้ชมนะล้อมงล้อแม็กสวยที่เบรก4ล้อนะครับตรงนี้นะคาทรงคาซีสวยล้อแม็กไม่มีรอยเบียดยางสวยใช้ได้ยาวนะครับตรงนี้ แผงประตูนะครับผมเปิดมาแล้วก็เห็นไหม สวยนะครับท่านผู้ชมไม่โทรมนะครับนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยนะครับ เห็นไหม อย่างนะครับเพิ่มของแถมมาให้ท่านผู้ชมนะใครที่ออกรถกับผมนะนอกจากแถมคิ้วกันสาดให้แล้วเดี๋ยวผมแถมพรมปูพื้นให้อีกนะครับ1ชุดนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ มาดูกันต่อนะครับนะสวยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ มาดูโครงสร้างกันโครงสร้างนี่ครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมเม็ดอาร์คเนี่ยสังเกตนะครับมันเรียงเม็ดเดิมทุกจุดนะครับรถนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับไม่เคยทำสีเลยนะครับสวยนะครับท่านผู้ชมนะล้อมงล้อแม็กสวยนะครับ ผมมาท่านผู้ชมดูด้านท้ายนะดูรอบๆคันแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับว่ารถคันนี้หน้าเดิมไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูที่หัวน็อตนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับเป็นหัวน็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับเป็นฝากระโปรงหน้าเดิมมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับบางๆเลยครับบางๆเลยนะครับน็อตแก้มต่างๆนะครับ เป็นน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับ คานรับไฟใหญ่หน้าขวานะครับเห็นไหมมี R อยู่อันนี้เป็นคานหน้านะครับเห็นไหมบอกเลยรถเดิมแน่นอนนะครับคานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายมี L อยู่นะครับตรงนั้นนะ แผ่นพงแผ่นเพจนะครับอยู่ตำแหน่งเดิมนะหัวลงหัวน็อตนี่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับชิ้นส่วนอะไหล่แล้วท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆ standard จากโรงงานเลยนะครับท่อโครงท่อ cat อยู่ครบนะครับ สังเกตอีกอย่างนะครับว่ารถเครื่องหลวมเครื่องไม่หลวมครับดูจากหม้อน้ำนะครับเห็นไหมน้ำยาหม้อน้ำหรือว่าน้ำยา coolant เนี่ยครับเห็นไหมใสแจ๋วเลยนะครับจะเป็นน้ำใสแจ๋วเลยตรงนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ150 แรงม้าทั้งแรงและก็ประหยัดอยู่ในคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมยังไงนะครับยังไงนะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับ รถแบรนด์หลักด้วยนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.4 V นะครับ 2WD ปี 2019 นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่าตัว 2.4 V เนี่ยภายในห้องโดยสารของเขาจะมีออปชันอะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูส่วนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในก่อนนะครับว่าภายในห้องโดยสารของ Toyota Fortuner นะครับ 2.4 V เป็นแบบไหนนะครับภายในของเขานะจะเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับตรงเบาะไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าตรงเบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะมีระบบ safety นะ SRS Airbag มาให้คู่หน้านะครับเดี๋ยวเราไปดู นี่ครับ ครับเครื่องยนต์กันดีกว่าหรือว่าออปชั่น กุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับมีดอกเดียวนะครับตรงนี้ พวงมาลัยนะครับคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner หรือว่าของ Toyota อยู่นะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ มี multifunction traction control นะครับ Paddle Shift นะครับมีมาให้นะครับตรงนี้บอกเลยว่าครบครันนะครับแล้วนะครับ ไฟใหญ่หน้าเนี่ยเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้แล้วเปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะครับก้านปัดน้ำฝนนะเป็น manual อยู่นะครับรถคันนี้นะครับหน้าจอเป็น TFT นะครับรถคันนี้เป็นรถเป็นปี 2019 นะครับใช้งานมาแค่ 69,329 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ เครื่องเล่นของเขานะครับเห็นไหม เป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับรองรับอะไร FM ได้ AM ได้นะครับ CD DVD ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Google Map ได้นะครับนี่มีครบแล้วตัวนี้นะครับมันจะมีที่ใส่ Memory Card ด้วยนะครับ Memory Card นี่คือสำคัญของเครื่องเล่นตัวนี้นะครับถ้าเกิดไม่มี Memory Card นะครับ จะไม่สามารถทำอะไร กับหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมนะ ระบบแอร์นะเป็นแอร์ออโต้นะครับตรงนี้แอร์ออโต้อิเล็กทรอนิกส์ก็มีช่องเสียบ power outlet นะครับ USB นะครับ AUX นะครับ มาให้ตรงนี้นะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับโหมด safety ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็มีโหมดการลื่นไถลนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับจะ โหมดขับขี่ของเขาจะปรับได้3โหมดนะครับ มีโหมด Eco Mode นะคือโหมดประหยัดพลังงาน โหมด manual นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับโหมด manual นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็โหมด power sport นะครับ ตรงนี้ไว้แรงไว้แรงๆเลยครับสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักเท้าแขนนะครับ ช่องเก็บของมีมาให้นะครับ ที่วางแก้วตรงแผงประตูนะครับ ที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับ นี่ ผมชอบตรงนี้มี cool box มาให้ ช่องเก็บความเย็นตรงนี้ครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะนะครับ เก๊ะใหญ่เก็บพวกเอกสารคู่มือรถต่างๆนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสำเนารถนะครับ ตรงนี้มันลายหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นสำเนารถของคันนี้นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับนี่ คู่มือการใช้ระบบนำทางเนวินะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นคู่มือการใช้รถนะครับ มีมาให้ครบๆนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ นี่ครับผม มาดูกันนี้ครับผมเจอแล้ว รถคันนี้ครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับ เลขคัสซีนะครับก็จะเป็น MR นะครับ0นะครับ GB 3 GS 500025744นะครับ เลขเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วเป็น 2GD แล้วนะครับ 4686760นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับลำดับเดียวนะเป็นรถ 2,400 ซี 150 แรงม้านะครับบอกเลยว่ารถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับท่านผู้ชม สภาพนะครับผ้าหลังคานี่ครับนะ สวยนะครับไม่เป็นขุยนะครับรถปี 2019 อยู่ในลักษณะนี้สภาพนี้ถือว่าโอเคเลยม่านบังแดดนี่มีกระจกมีไฟมาให้นะครับซ้ายขวาเลยนะครับตรงนี้เห็นไหม มีกระจกมีให้นะครับ กล้องกระจกมองหลังมีมาให้อันนี้ก็มีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ด้วยนะครับนี่กล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3กันดีกว่านะครับ ห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยผมขึ้นมาแล้วนะครับเข้ามานั่งแล้วรู้สึกดีครับไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักเท้าแขนช่องวางแก้วนะครับ ไม่มีถาดรองน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟนะครับเพดานเป็น LED นะครับนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตู้ control แอร์นะแถวที่2แถวที่3นะครับ ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีพวกที่วางแก้วต่างๆมามีให้อยู่แล้วนะตรงนี้นะตรงแผงประตู ซองเก็บเอกสารหลังเบาะที่แขวนสัมภาระนะครับมีมาให้อิเล็กทรอนิกส์ก็มีช่องเสียบ power outlet นะครับเห็นไหม ช่องเสียบ power outlet 1ช่องแล้วก็แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านอีก1ช่องนะครับตรงนี้ ฮะ ห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยก็เหมือนกันทุกรุ่นเดี๋ยวดู การขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่3ดีกว่านะครับนี่ การขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่3เนี่ยง่ายครับง้างเบาะเลยครับปุ๊บเห็นไหม เบาะก็จะดีดมาลักษณะนี้นะครับปุ๊บตรงนี้ เบาะแขวนอยู่นะครับการเอาเบาะลงก็ง่ายครับนี่ครับผมเอาเบาะลงแล้วนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผมเข้ามาแล้วนะครับนะ เข้ามาแล้วเมื่อกี้เนี่ยเบาะมันแขวนอยู่นะครับผมก็ทำการเอาเบาะลงครับ เอาลงง่ายครับไม่ต้องไปเอาลงด้านหลังครับคือแค่นี้ก็ง่ายครับ ผมขึ้นง่ายผมเข้ามานั่งแล้วหลังมันตรงนะครับท่านผู้ชมนะขนาดหลังตรงเนี่ย headroom ยังเหลือ legroom ยังเหลือนะครับเดี๋ยวผมปรับเบาะเอนไปด้านหลังนะครับนี่ ผมปรับเบาะเอนไปด้านหลังแล้วนะครับเห็นไหม headroom นี่เหลือเลยครับไม่รู้สึกอึดอัดเลยครับวิสัยทัศน์ต่างๆในการมองเห็นนะครับด้านข้างด้านหน้าเนี่ยถือว่าโอเคเลยไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ เป็นไงล่ะ ผมบอกเลยว่านะ รถแบรนด์หลักนะครับหรือว่ารถครอบครัวแบรนด์หลักอ่ะเขาออกแบบมาได้ลงตัวนะครับท่านผู้ชมนะ ดีเลยอ่ะใครที่กำลังมองหารถหรือว่าวางแผนจะออกรถ สักคันนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับ 2WD ปี 2019 สีน้ำตาลคันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ก่อนจบคลิปนะเดี๋ยวผมเอารถคันนี้ขึ้นห้อยท่านผู้ชมดูช่วงล่างนะครับว่าช่วงล่างของรถคันนี้จะสมบูรณ์ขนาดไหนไปดูกันครับท่านผู้ชมนะก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างก่อนนะครับว่าช่วงล่างของรถคันนี้รถปี 2019 เนี่ยจะดีขนาดไหนนะครับเริ่มต้นจากช่วงล่างด้านหลังนะครับช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเจ้าของเดิมนะครับ ติดตั้งชุดเหล็กกันโคลงมาให้นะครับนี่ฮะเป็นชุดเหล็กกันโคลงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะมาพร้อมกับโช้คนะครับกระบอกโช้คเนี่ยเป็นกระบอกโช้คเดิม standard จากโรงงานนะครับด้านหลังนะครับนอกจากมีชุดเหล็กกันโคลงแล้วก็จะมีชุด camber มาให้นะครับนะตรงนี้แล้วด้านหน้าตรงนี้ฮะเขาก็มีชุดเหล็กกันโคลงนะครับพร้อมกับลูกหมากกันโคลงด้านหลังมาให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมแล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับนี่ก็ camber หรือว่าก้ามปูนั่นเองครับบอกเราว่า ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมไม่ฉีกไม่ขาดไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับลูกหมากไปแหลกต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับถ้ามันไม่พร้อมใช้งานเนี่ยพวกบูชต่างๆพวกนี้มันก็จะฉีกขาดปิ้นออกมานะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าช่วงล่างคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไป test drive ไปโดดคอสะพานกันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างมันจะดีจริงเหมือนที่ผมพูดไหมไปดูกัน ดูช่วงล่างกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างของรถคันนี้ที่มาพร้อมกับชุดเหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยจะดีขนาดไหนนะครับนะตรงนี้ ก่อนอื่นนะครับผมจะโดดคอสะพานก่อนนะครับว่าช่วงล่าง โดดคอสะพานลงมาแล้วมันจะไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับ ย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับ150 แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ โดดลงคอสะพานไปแล้วครับ smooth นะครับไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับไม่ดึงซ้ายดึงขวาเครื่องเกียร์เนี่ยก็ปกติครับไม่กระตุกนะครับรอบเครื่องไม่สวิงนะครับเรามาดูการใช้ paddle shift กันเลยนะครับว่า paddle shift ใช้งานได้จริงนะ paddle shift แล้วก็มีบวกมีลบนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับตอนนี้มันจะอยู่ที่ D6 อยู่นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ เดี๋ยวผมลดลงมาเหลือเป็น D4 นะครับ D4 D5 นะครับท่านผู้ชมนะปกติเลยนะครับ paddle shift ใช้งานได้ปกตินะครับท่านผู้ชมไม่มีปัญหาแน่นอนระบบเบรกก็เป็นระบบดิสเบรก4ล้อนะครับช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดีนะครับท่านผู้ชมนะเราไปฟังราคาอีกครั้งดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอา Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับ 2WD ปี 2019 มาขายเท่าไหร่ไปฟังราคากันครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถนะฮะ Toyota Fortuner นะครับทุกซอกทุกมุมและช่วงล่างภายในด้านหน้าด้านหลังภายในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเรามาฟังราคากันอีกรอบนะครับว่าวันนี้ผมจะเอามาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมเอา Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับ 2WD ปี 2019 มาขายในราคา 829,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า 829,000 บาทเท่านั้นถูกสุดในตลาดนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับไม่สะดวกมานะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับไม่สะดวกมารับรถนะครับเรามีบริการจัดส่งรถถึงที่นะครับคิดจะออกรถนะครับคิดถึง Art Big Car นะครับ 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.